สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เทียน มันเสียบกับเชิงเทียนนี้อยู่ไหม อยู่ตรง
เทียนขาวเหรอ
ไปไหน มันชื่ออะไรอ่ะ
จักว่าคนหายเบิด บ่มีคนมาเบิ่ง เราก็สิได้ปิดเท่านั้นแหละ <coughs> ทดสอบระบบ ทดสอบระบบ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยพี่น้อง ใครเข้ามาแล้ว ฝากกดแชร์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ครับ ได้บ่ ถามก่อน ได้ไป ใครที่ได้แนวทางแล้วแบ่งปันเพื่อนด้วย แบ่งปันหมู่นำ อย่าเอาไว้ผู้เดียว เข้าใจบ่ แบ่งปันหมู่นำ อย่าเอาไว้ผู้เดียว ใครที่ได้แล้วนะครับ ก็มาพิมพ์บอกกันอยู่ในนี้เด้อ <coughs> รอคนเข้ามาก่อน <coughs> โอ้ย อากาศวันนี้เย็นมากเลย
ฝนตกแรงบ้าง
อากาศมื้อนี้เย็น คักเลย ฝนกะตกนะครับ ฝนกะตกดี ฝนก็ตกดี ทุกคนครับผมฝากไปติดตาม ฝากไปติดตามไปเชยชมไปชมเชยไปคอมเมนต์ในเพจใหม่ผมในเด้อเพจขายต้นกล้วย นะครับเพจขายต้นกล้วยฝากไปกดติดตามนะครับฝากไปกดติดตามเพจขายต้นกล้วยผมแน่ ตอนนี้หัวแต่มี คนติดตามอยู่400คนนะครับเน่เพจขายต้นกล้วยผม กล้วยด่างนะครับ เนี่ยครับเพจขายต้นบักกล้วย เพจขายต้นกล้วยฝากไปติดตามด้วยไปกดไลค์ไปให้กำลังใจไปส้มไปเซย ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นกล้วยนะครับพี่น้องฝากในเด้อฝากไปติดตามด้วยครับพี่น้องอ่ะ บานาน่า มูซ่า ดูดิ
กล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย
อ่านง่ายๆเรื่องกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
เรื่องกล้วยกล้วยทุกคน เฮ็ดจังไดล่ะเฮาสิเอาอัน QR code ให้ได้เนาะ เอาให้บ่ได้ก็อย่ามัน ไม่เอาช้าๆนะวันนี้ผมให้ทุกคนเตรียมธูป นะครับเตรียมธูปไว้ผู้ละ9ดอกไม่ทราบว่าทางบ้านได้เตรียมหรือยัง ทางบ้านได้เตรียมหรือยัง ถ้าเตรียมแล้วผมสิพาพี่น้องขอพรปู่แล้วผมก็สิให้สิจุดธูปให้พี่น้องดอกหนึ่ง นะครับ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ผมจะจุดธูปให้1แท่ง นะครับหลังจากที่เราขอพรปู่แล้วผมจะจุดธูปให้นะครับมื้อนี้ก็สิมีส่ำนี้ล่ะนะครับสำหรับแนวทางอื่นๆก็ ไปอยู่ที่กลุ่มนะครับทุกคนใครที่ต้องการเข้ากลุ่มผมนะครับ
หมอลำ
ไลฟ์สดของจริงนะครับทุกคนไลฟ์สดจริงเพจจริงจะไม่มีไลฟ์สดจริงเพจจริง Facebook จริงนะครับจะไม่มีการปักหมุด ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นสมัครเว็บการพนันหรือว่าปักหมุดเข้ากลุ่มก็แล้วแต่เพจจริงจะไม่มีการปักหมุดใดๆทั้งสิ้นนะครับเพจจริงจะไม่มีการปักหมุดใดๆทั้งสิ้น รวมถึงเรื่องของการแปะลิงก์โพสต์ด้วยไม่ว่าจะเป็นลิงก์ขายของหรือว่าลิงก์อะไรก็แล้วแต่จะไม่มีลิงก์เด็ดขาดนะครับสิบ่มีลิงก์เด็ดขาดถ้าเกิดว่า Facebook ที่ท่านดูอยู่ตอนนี้เพจที่ท่านดูอยู่ตอนนี้มีปักหมุดนะครับนั่นคือเพจปลอมจำไว้ด้วยพี่น้องนั่นคือเพจปลอมถ้าเพจจริงไม่มีปักหมุดใดทั้งสิ้นนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ขายหวยนะใครเวลาบางคนมาบอกว่า
ไม่สวยงาม
ไปเจอเพจปลอมนะไปเจอเพจปลอมเพจปลอมเขาขายหวยนะแล้วก็ เพิ่นถือเลขเพิ่นบ่ได้เงิน
มาทั่ว
มาทวงเอานำผมแหม นะครับผมก็เลยบอกว่า
บ่รู้เรื่อง
ผมบ่รู้เรื่องนำกับเจ้าเบิ่งบ่ดีนะครับก็ นั่นแหละครับก็โปรดดูด้วยนะครับเพจจริงเวลาเข้ากลุ่มต้องเข้าผ่าน QR code เท่านั้นนะครับต้องเข้าผ่าน QR code เท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าผ่าน QR code นั่นคือเพจปลอม QR code ผมจะให้ตอนไหน QR code ผมจะให้ตอนที่ผมไลฟ์สดเท่านั้นนะครับและวันนี้ผมกับสิพาพี่น้องมาเข้ากลุ่มนะครับผู้ใดสิเข้ากลุ่มไม่มีการสมัครเว็บการพนันแล้วค่อยเติมเงินแล้วก็ค่อยเข้าไม่มีเข้ากลุ่มไม่มีการเสียเงินค่าเข้ากลุ่ม5 บาท10 บาท100 200 300 400 500ไม่มีนะครับ เข้ากลุ่มคือต้องรอเข้าผ่านไลฟ์สดเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผมขออย่างเดียวผมขออย่างเดียวพี่น้องผมขออย่างเดียวเลยนะครับเวลาเรามีโชคนะครับเวลาเรามีโชคเวลาเราไปทำบุญ ก่อนจะไปเสี่ยงโชคก่อนจะไปทำบุญฝากอนุโมทนาบุญให้ผมด้วยฝากอนุโมทนาบุญให้ผู้ที่มีชื่อว่าณรากฤตพันเจริญจำชื่อไม่ได้ นักหน้านึกหน้าให้จำหน้าจำหน้าบ่ได้ให้จำเสียง นะครับจำเสียงบ่ได้กับ อาจารย์ เว้าอาจารย์แล้วก็นึกหน้าผมอย่างเสียก็เป็นการรู้กันว่าเรา ทำบุญแล้วอุทิศ มาเผื่อผมด้วยฝากทำ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะครับฝากทำบุญผลบุญมันจะได้หนุนนำนะครับผลบุญมันจะได้หนุนนำให้เรามีโชคในครั้งต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ากลุ่มผมจำไว้ไม่มีการเสียเงินค่าเข้ากลุ่มและไม่มีการเรียกร้องค่าสินน้ำใจใดๆทั้งสิ้นและถึงแม้ว่าท่านต้องการที่จะให้ผมไม่เคยรับเลยนะครับผมปฏิเสธค่าสินน้ำใจทุกอย่างมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นแล้ว ฝากไว้นะครับทุกคนฝากพอได้มีโชคกับฝากไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานด้วยพี่น้อง มรณภาพวันที่20มิถุนายนนะครับรอบที่แล้วที่ผมบอกบุญลงทานก็คือหลวงพ่อกล้วยนะครับหลวงพ่อกล้วยที่จังหวัดขอนแก่นวัดป่าอุทยานนะครับหลวงพ่ออายุ61ปีถ้าใครจำได้นะครับกับ หน้านะครับเตรียมธูปกันหรือยังถ้าเตรียมธูปแล้วกด1ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะ พาอันนั้นแล้วแม่มาแม่ เดี๋ยวผมสิพาสวดพา ไอ้นี่ ผ้าขอน้ำปูนะครับ ปูข้างหลังเรานี้คือปู่วาสุกีนะครับ ตรงปู่อนันต์ยังไม่ติดไฟมันก็จะมืดๆนะครับก็เลยไม่ได้ไปไลฟ์สดตรงโน้น
ยังเสียสวนสี
ว่าสิเว้าเรื่องหยังก่อน อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมไปติดตามเพจผมให้แน่เด้อ ไปติดตามแบบว่า ผมจะได้มีคนติดตามเพจเยอะๆไง เวลาผมขายต้นกล้วยน่ะ เอาแล้วเหรอบ่ เอาฟ้าวฟ้าว มาสิเด้อ อ่ะ แล้วเหรอบ่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
กาเยนะ
กาเยนะ
วาจายะ
วาจายะ
วะเจตสาวา
วะเจตสาวา
อิมัง
อิมัง
อนันตนาคา
อนันตนาคา
ราชนามกัง
ราชนามกัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพโสถี
สัพพโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
อิติ เอ้ยบ่แม่นกาเยนะ
กาเยนะ
วาจายะ
วาจายะ
วะเจตสาวา
วะเจตสาวา
อิมัง
อิมัง
วาสุกรีนาคะ
วาสุกรีนาคะ
ราชนามกัง
ราชนามกัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพโสถี
สัพพโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นาคีนาคะ
นาคีนาคะ
โภคาโภคะ
โภคาโภคะ
ลาโภลาภะ
ลาโภลาภะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ประสิทธิมัง
ประสิทธิมัง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
มะอะอุ
มะอะอุ
ข้าพเจ้านายณรากฤตพันเจริญ ที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่าน ขอพรองค์พญาอนันตนาคราช
ขอพรองค์พญาอนันตนาคราช
และองค์พญา วาสุกรีนาคราช
และองค์พญาวาสุกรีนาคราช
ขอองค์พญานาคทั้งสอง
ขอองค์พญานาคทั้งสอง
จงโปรดประทานโชค
จงโปรดประทานโชค
จงโปรดประทานทรัพย์
จงโปรดประทานทรัพย์
จงโปรดบันดาล
จงโปรดบันดาล
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
สมบัติ
สมบัติ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้พ้นจากความทุกข์
ได้พ้นจากความทุกข์
จากปัญหาของการเงินทั้งหมดทั้งปวง
จากปัญหาของการเงินทั้งหมดทั้งปวง
ขอให้ องค์ทั้งสอง
ขอให้พญานาคทั้งสอง
บันดาลให้ข้าพเจ้า
บันดาลให้ข้าพเจ้า
มีโชคลาภ
มีโชคลาภ
ในวันพรุ่งนี้
ในวันพรุ่งนี
ขอโป้รดบันดาลให้สิ่งที่ข้าพเจ้าจะเห็นในธูป
ขอโปรดบันดาลให้ข้าพเจ้าในสิ่งที่เห็นในธูป
เป็นเลขนำโชคของวันพรุ่งนี้ด้วยเทอญ
เป็นเลขนำโชคของวันพรุ่งนี้ด้วยเท
หายลมิมาเลยพะนะเบิ่งควันธูป
ด สาธุสาธุสาธุ
โอ้ ย
ชอบมากเลยหลวงปู่รับรู้
ของจริง
เสียบได้สบายเพราะว่าใส่น้ำแล้ววันนี้
มาจุดธูปเลย
เอาใส่นี่บอก นี่บอก นี่ใช่ไหม ไปนี่
นี่
เอาอันใหม่บอก อ๋อ
ผู้ใดถาบอมีคนถาบอพี่น้อง มีคนถาบอว่า มีคนถาบอล่ะ เลขลงทานหรือว่ารอผมโพสต์พรุ่งนี้เอา หรือว่ารอผมโพสต์พรุ่งนี้เอา นะครับอันนี้ก็เป็น ของจากปูนะครับที่ปู่ให้ นี่คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนี้นะครับคือสิ่งที่ปู่ให้เราได้กราบไหว้ขอปู่เราได้กราบไหว้ขอพรปู่กราบขอขมาปู่นะครับกับสิ่งที่ปู่ให้ก็อยู่ตรงหน้าทุกคน นะครับยากแท้ยังถึงนะครับพี่น้องโอ้ยมาเงิดมาง่อลม ตอนนี้ลมหายหมุนแล้วตอนจุดธูปคือลมหมุนเลยทุกคน ตอนจุดธูปคือลมหมุนเลยงงแหง อย่าลืมนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยอย่าลืมเลยอันนี้สำคัญมากอย่าลืมฝากไปกดให้กับไปติดตามต้นกล้วยผมด้วยนะ บ่แม่นว่าสิมาถ่าแต่หวยพี่น้องไปติดตามต้นกล้วยผมให้เป็น ไม่ได้ตั้งเบี้ยวมันเบี้ยวเอง พี่น้องได้ตัวใด พี่น้องได้ตัวใดเอาปิดเลยก็ได้เดี๋ยวไปละ สีหมานงวดนี้คือสีส้มนะครับสีหมานงวดนี้คือสีแสดสีส้มของเรานั่นเอง ผมใส่อยู่ตอนนี้ โอ้ยควัน
เพลงเพราะมากค่ะ
ไปก่อนพี่น้อง เจอกัน ไลฟ์สดหน้า มีสุขฝันดีราตรีสวัสดิ์พี่น้องสวัสดีครับ